สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม เอาวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องวุฒิเขาใหญ่สาย 2นะครับ วันนี้ไม่ได้ออกฝึกนกไม่ได้ออกต่อนกนะครับ จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชม นกที่ผมเอาเข้าคู่ไว้นะครับ เป็นเจ้าสองนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเข้าคู่กัน ได้แล้วนะครับนู่นนะครับ กระดิกปีกกระดิก เรียกตัวเมียเข้ารังแล้วนะครับ ครับ นั่นนะครับ นกตัวเมียตัวนี้นะครับ ผมจะเอามาเข้าคู่กับ เจ้าเอเชียนะครับ แต่ว่า เจ้าเอเชียเขายังเป็นนกเด็กเนาะ ยังเป็นนกวัยรุ่นนะครับ ก็เลยดุดันนะครับสำหรับเจ้าเอเชีย โอ้จิก หางเปิกหมดเลยนะครับจิกตัวเมียเนาะ ก็เลยลองมาเทียบกับเจ้าสองนะครับ เทียบกัน2วันนะครับนี่นะครับ <laughs> เข้าได้เลยนะครับ โอ้นะครับ เจ้าสองนี่เป็นนกสองกุกเต็มนะครับ คารมครบเครื่องนะครับ ส่วนตัวเมียตัวนี้ก็เป็นนก หนึ่งกุกนะครับ เสียงกลาง คารมนะครับ คารมบวกคารมนะครับเดี๋ยวมาลอง ติดตามชมนะครับว่าลูกเขาออกมาจะเป็นยังไงเนาะเป็นสายพัฒนานะครับ เพิ่งลองผสมครั้งแรกนะครับ ในชีวิตของผมนะครับ จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ มาลองติดตาม กันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมดูลักษณะนี้แล้ว โอ้โหเจ้าสองนี่ดึงตัวเมียลงรังเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ นกตัวเมียตัวนี้เคยมีประสบการณ์เลี้ยงลูกมาแล้วนะครับ เลี้ยงลูกในกรงมาแล้วหนึ่งชุดนะครับ ผมก็ไปขอแบ่งจากอาจารย์ใกล้ๆกันนี่นะครับ มา ลองผสมดูนะครับ ลองมาทำสายดูนะครับ ก็นี่นะครับได้เจ้าสองนะครับ เจ้าสองกับแม่คารมนะครับ เจ้าสองนี่คารมอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เสียงกลางพุ่งๆเสียงกลางเปิดๆเนี่ยนะครับ เจ้าสองนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเอาเจ้าสองนะครับ กับตัวเมียนะครับ เข้ามาในกรงรวมนี่นะครับกรงใหญ่เนาะ แล้วก็จะจับตัวนี้เข้ากรงนะครับ ขึ้นกรงไว้นะครับ ขันแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเสียงเล็กนะครับ โอ้นะครับ เจ้าสองนี่เรียกอยู่เรียกตัวเมียเข้ารังกันใหญ่เลยครับ โอเคครับ ผมก็จะจับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเอาเจ้าสองกับ ตัวเมียนะครับ ที่เขาเข้าคู่กันเนาะ เอามาใส่ในกรงนี้ไว้นะครับ เพราะว่าผมทำรังไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ เตรียมพร้อมหมดแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะจับตัวนี้เข้ากรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเจ้าสองลงมาใส่ในนี้นะครับ กับคู่เขานะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ก็มาดูวิธีเข้าคู่นกของผมนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ มาลุ้นมาชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อาจารย์ทุกท่านได้ฟังได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวจับตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เอาเจ้าสองกับคู่ของเขานะครับ มาใส่กรงใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวตนของเจ้าสองนะครับ เป็นสายพัฒนานะครับ ชุดนี้ครับ ชุดแรกของผมนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า <laughs> จะได้ลูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่านกตัวเมียนะครับ เขามีประสบการณ์แล้วนะครับ มีประสบการณ์เลี้ยงลูกในกรงรวมกรงแบบนี้แล้วนะครับ เคยผสมมาแล้วนะครับ ก็เขาก็เลี้ยงลูกเองนะครับ นกตัวเมียตัวนี้ครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เข้าคู่นะครับ เจ้าสองเข้าคู่ได้แล้วนะครับ แล้วมาลุ้นมาชมกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ว่าจะไล่ลูกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะยังไม่ได้เนาะ ชุดแรกของเขานะครับ นี่นะครับ ตัวเมียพร้อมที่สุดแล้วครับ กระดิบปีกเก็บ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 แล้วครับ <laughs> ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะผมก็เป็นมือใหม่นะครับ ที่หัดผสมนะครับผสมนกครั้งแรกนะ เป็นคู่แรกเลยนะครับ ที่ผมผสมในชีวิตนะครับ สายพัฒนานะครับสำหรับเจ้าสองเป็นนกคารมนะครับ คารมครบเครื่องนะครับ ตัวเมียก็คารมนะครับ เสียงกลางปีนใหญ่นะครับ เสียงกลางพุ่งๆกับเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ ออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ มาดูมาชมกันตอนต่อไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็จะปล่อยให้เขาเรียกกันขึ้นรังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัวเมียเขาจะตกใจนะครับ แต่ว่าเจ้าสองนี่นิ่งกับผมนะครับ อยู่กันหลายเดือนแล้วนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้อาจารย์ท่านได้ชมกันใหม่เนาะ เจ้าสองก็พยายามเรียกตัวเมียนะครับ เรียกคู่ของเขานะครับ ลงรังนะครับ เจ้าสองไม่ห่างออกจากรังเลยนะครับ ดูครับ นู่นนะครับ ลงนอนรังแล้วนะครับ เขาก็จะเรียกเรื่อยๆ นะครับ ตามที่ผมได้ยินเนาะ เนี่ยครับ ปีกก็จะตีกิ๊บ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 อย่างนี้นะครับ เรียกนกตัวเมียลงรังนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีก 50% แล้วนะครับ นู่นนะครับ เจ้าสองนะครับ นั่นนะครับ ลงรังแล้วนะครับ แล้วมาลุ้นมาชมว่าจะได้ลูกหรือเปล่านะครับ คู่นี้นะครับ คู่สายพัฒนาของผมนะครับ คู่แรกนะครับ คู่แรกในชีวิตนะครับ ที่เพาะนกนะครับเนาะ แล้วก็ทำสายนะครับ นู่นนะครับ เจ้าสองตอดกิ่งไม้นะครับ ผมเอาเข้าไปให้เขา ตัวเมียนี่มีประสบการณ์แล้วนะครับ มีประสบการณ์เลี้ยงลูกแล้วนะครับ แล้วก็โน่นนะครับ เจ้าสองนะครับ ปักธรณีเรียกกิ๊บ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 นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาเรียกกันลงรังนะครับ จะไม่กวนเขาแล้วนะครับ จะไม่รบกวนเขาแล้วเนาะ ให้เจ้าสองเรียกภรรยาเขาลงรังนะครับ คลิปนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมเข้าคู่นกนะครับ ระหว่างเจ้าสองกับน้องมีนานะครับ ชื่อมีนานะครับ <laughs> หนึ่งกุกนะครับ เจ้าสอง หรือว่าจะชื่อน้องหนึ่ง น้องหนึ่งกับเจ้าสองนะครับ แต่ว่ายัง เดี๋ยวค่อยๆ ตั้งชื่อกันไปนะครับ โอ้ นะครับ เจ้าสองลงแต่งรังแล้วนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิขยายสาย 2 ด้วยนะครับ เป็นสายพัฒนานะครับ คู่เจ้าสองนะครับ เจ้าสองสองกุกนะครับ แม่ คู่ของเขาในหนึ่งกุกนะครับ โอเคครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม